ของผมก็มีละครครับน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์
นี
ทุกวันเสาร์นะครับ
่
9:15 อย่าลืมตื่นมาดูกันด้วยนะครับ
ดูทุกวันหรือเปล่า วันเสาร์กี่โมง นี่ก็
ดีมากครับผมดีมาก
ต้องให้เขาจริงๆโอ้
เสาร์นี้ EP 4แล้วนะครับผม เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆฝากด้วยครับ
ย อ่ะเอาเป็นว่าใครอยากเจอความหล่อความใส แล้วก็ความสนุกความสูงของเขาเนี่ยไปดูได้ทุกวันเสาร์แล้วกันเนาะ
ถูกต้องครับทางช่อง 3
9 โมง ทางช่อง 3 9:30 แล้วอาจจะมีอย่างอื่นอีกด้วย
ครับ มีครับแต่ว่ารอติดตามดีกว่ายังไม่บอก
ทางช่องทางไหนได้บ้างเอ่ย
เดี๋ยวมี
Instagram
เป็นแบบรายการแล้วกันครับในทาง LINE TV น่าจะออนช่วงกลางๆเดือนนี้แหละครับ
เอ้ ยก็ไม่รู้สินะแต่เอาเป็นว่ามีแน่ๆแหละ
มีครับ
นะขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณค่ะขอบคุณแชมป์มายาราบขอบคุณก๊อตเดี๋ยวก็จะยังอยู่ด้านบนเวทีนะก๊อตลูกให้แชมป์ไปพักผ่อนก่อนนะคะ
โอเคครับ ได้ครับ
ก๊อตวันนี้ก่อนคุณมาคุณขาเขามีการ
ครับ